เออคุณกวางคะเดี๋ยววันพุธนี้จัดประชุมให้ฉันด้วยนะคะนัดผู้บริหารมาทั้งหมดเลยนะคะ
ครับหัวหน้า เฮ้ย
โอ๊ย อะไรเนี่ย ตกใจหมดเลย เฮ้ย กระเป๋าฉัน พี่คะ ช่วยด้วยค่ะ มีคนขโมยกระเป๋าฉันไปพี่ ช่วยด้วย กระเป๋าของฉัน
คุณใจเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปตามให้
คุณคะคุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ แต่กระเป๋าของฉันนะคุณ
ไม่เป็นไรนะคะคุณฉันเชื่อว่าเดี๋ยวเลขาฉันเนี่ยจะเอากระเป๋ากลับไปให้คุณได้แน่นอนค่ะเขาเคยเป็นนักวิ่งมาก่อนด้วยนะคะเพราะงั้นคุณสบายใจได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณนั่งลงก่อนนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะโทรศัพท์ของคุณ
ขอบคุณค่ะ
คุณคะนั่นไงคะเลขาฉันมาแล้ว
นี่ครับกระเป๋าของคุณ
เฮ้ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ไม่เป็นไรครับ ผมเต็มใจครับ
เออ ว่าแต่คุณเป็นอะไรไหมคะ หรือเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ดีนะครับ คนแถวเนี้ยเข้ามาช่วยไว้ทัน ไม่งั้นกระเป๋าของคุณได้กลับมายันแน่ๆเลยครับ
คุณไม่เป็นไรอ่ะ ก็ดีแล้ว แต่ฉันนี่แหละเป็น เมื่อกี้อ่ะคุณตะโกนใส่ฉันอ่ะ มือถือฉันตกหน้าจอพังหมดแล้วเนี่ย ดูสิ
อ้าวเหรอคะงั้นเอางี้ไหมคะเดี๋ยวพวกเราชดใช้ให้เองค่ะ
โทรศัพท์ของฉันก็เพิ่งซื้อมาใหม่ ถ้าเอาไปซ่อมก็คงหมดหลายตังค์อ่ะ แต่ถ้าคุณจะชดใช้ให้ฉันอ่ะ ฉันก็ไม่ปฏิเสธนะคะ
โหคุณ ผมอุตส่าห์ไปตังกระเป๋าให้คุณ แต่คุณกลับให้พวกเรามาชดใช้ให้คุณ มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ แล้ว ผมเห็นโทรศัพท์คุณก็ไม่ได้พังอะไรนี่
ฉันบอกพังก็พังดิ แล้วฉันได้ให้พวกคุณเข้ามาช่วยฉันเหรอ ฉันให้คุณไปตามกระเป๋าฉันเหรอ ก็ไม่นี่ อย่าเสนอหน้าไปเอง แล้วอีกอย่าง เขาเป็นคนบอกเขาจะชดใช้ให้ฉันเอง
เฮ้ย นี่คุณกล้าพูดแบบนี้ออกมาได้ไง
คุณกวางพอเถอะ นี่คือสิ่งที่เราควรชดใช้ นี่นะคะ แล้วฉันก็ต้องขอโทษแทนเลขาของฉันด้วยนะคะ
ก็แค่เนี้ย ทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ไปได้
หัวหน้าครับ หัวหน้าจะไปให้เขาทำไมครับ
นี่คุณกวาง คนทุกคนไม่ได้เหมือนกันนะ คนเราทำอะไรอ่ะก็ต้องไม่หวังผล แต่ถ้าเราทำอะไรไว้กับเขาอ่ะเราก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่เราทำกับเขาไว้ด้วย
ครับ
งั้นเราไปทำงานเรากันต่อเถอะ